สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่เห็นหัวประชาชน ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ จับมือโหวตผ่านมติจัดซื้อเรือดำน้ำ2ลำ มูลค่า 22,500 ล้านบาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมอนุกรรมาธิการกมธ.ครุภัณฑ์ ICT รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนที่มีนายสุพลฟองงามสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานแจ้งว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้มีการจัดซื้อเรือดำน้ำโดยผู้ที่ลงมติเห็นชอบประกอบด้วยนายจีระเดชศรีวิราชพรรคพลังประชารัฐนางสิริวรรณปราศจากศัตรูพรรคประชาธิปัตย์นางกรนิตงามสุคนรัตนาพรรคพลังประชารัฐและนายชยุทธภูมิกาญจนะพรรคภูมิใจไทย ส่วนผู้ที่ลงมติไม่เห็นชอบให้มีการจัดซื้อเรือดำน้ำประกอบด้วยนายครูมานิตสังพุ่มนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรพรรคเพื่อไทยนายแพทย์เรวัตวิสรุตเวชพรรคเสรีรวมไทยและนางสาววรรณวลีตะล่อมศิลป์พรรคก้าวไกลโดยนายดลเหตระกูลพรรคชาติพัฒนาไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยทำให้มติเสมอกันทำให้ประธานที่ประชุมต้องใช้สิทธิ์ร่วมโหวตตามข้อบังคับซึ่งประธานโหวตเห็นชอบสรุปที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบให้ซื้อเรือดำน้ำ2ลำมูลค่า 22,500 ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ